ฝ่าฟันชีวิตด้วยกัน ตั้งแต่สมัยฝ่าฟันลุยชีวิตอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่จบมัธยม เรามีประสบการณ์ร่วมกันมากมายเลยครับ เคยตกทุกข์ได้ยากด้วยกันกอดคอกันมา และวันหนึ่งเพื่อนของเราก็ประสบความสำเร็จครับ ขอเชิญพบกับ ป๋าแหงมครับเจ้านายครับ
ปูนปูน ช่วงนี้ชีนะ สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย วันนี้กลับบ้านเกิดมาที่ประโคนชัยนะครับเจ้านาย คิดถึงเพื่อนทุกคนครับ เพื่อนๆก็จะรู้จักผมดีในนามของ ศักดินารักอุดมการ ลูกของพ่อสุขิตแม่ดำริรักอุดมการ มีพี่มากมายที่จบที่นี่ พี่ใหญ่พี่เล็กพี่นิดพี่หน่อยน้องหญิงตะล็อกนะแล้วตะหนุ่ยนะแล้วจนปัจจุบันนี้กลายเป็นตังแหงม บ้านผมอยู่ตรงนู้น ชื่อว่าบ้านใหญ่ในป่าเล็ก ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆทุกคนที่จบประโคนชัยจะต้อง มีประสบการณ์ที่บ้านใหญ่ในป่าเล็กมากมาย นะฮะ บ้านใหญ่ในป่าเล็กเพื่อนๆบางคนบอกว่าเป็นบ้านที่ ให้ความรักความอบอุ่นให้ประสบการณ์ให้การเรียนรู้กับเพื่อนๆ นะฮะเพื่อนผมสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ประธานเสนอดันวิวัฒชาที่เห็นเนี่ยเขาเป็นช่างนะ ไม่ใช่ช่างฟิตนะ ช่างเครื่องบินปรบมือช่างเครื่องบินหน่อยครับ เท่ไหมล่ะแม่มีเพื่อนเป็นช่างเครื่องบินนะเห็นใบหนวดใบเขาอย่างงี้เฮ้ยมันเป็นศิลปินอะไรที่ไหนนะแม่เป็นช่างฟิตเหมือนกันนะฮะ เวลาเครื่องบินมีปัญหาฮะมี เหตุการณ์กล่องดงกล่องดำผมก็จะโทรถามเขานะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องบินลบหน้าตาเป็นยังไงเครื่องบินที่เคยเห็นเอาออก YouTube แล้วโกหกกันว่าเดินผ่านใบพัดแล้วดูดฟึดแล้วก็ตายมาเป็นอะไรเป็นยังไงนะครับ ผมก็กลับมาครั้งนี้นะครับมาเห็นความเปลี่ยนแปลงของประโคนชัยมาก ผมเอาไปเล่าตลอดนะครับถนนสายโชคชัยเดชอุดมหรือในปราสาทบ้านเราเนี่ย ตั้งแต่ผมเด็กนะ ตั้งแต่อายุ นู่นเรียนป.7 แล้วมั้งจึงมีถนนลาดยาง เดี๋ยวนี้มานี้45 ปีนะบ้านเราเพิ่งพัฒนาเองนะเพิ่งมีถนน2 เลน นะฮะผมเรียนอยู่โรงเรียนอำนวยกิจนะฮะโรงเรียนอำนวยกิจราชวิทยาคารนะจบเสร็จแล้วมาอยู่ที่ประโคนชัยพิทยาคมจบม.3 เสร็จก็เข้าบุรีรัมย์พิทยาคมแล้วก็เรียนต่อเข้ามหาลัยแล้วก็มาทำงานช่อง3แล้วมาทำงานช่อง7เนี่ยฮะก็ เห็นถนนสายนี้ฮะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยส่วนที่นี่นะฮะส่วนที่นี่ที่หนองละเซซันนี่ตัวที่เก็บบันทึกภาพไว้ตลอดนะฮะจำได้ว่าวัยเด็กม.2 ม.3 นี่รุ่นพี่หรือรุ่น19รุ่น20นะฮะรุ่นพี่ชายผมรุ่นพี่หน่อยรุ่นที่19ก็มานะฮะ รุ่น19 18 19 20นะฮะ18นี่ก็ พี่นายนะฮะท่านสสนายนะฮะ และรุ่น20ผมก็มีสสรุ่งโรจน์ทองศรีนะฮะก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นนะฮะมาขุดลอกกันตรงนี้ฮะพวกพี่ๆเขามา ทำกิจกรรมตรงนี้นะฮะผมมาครั้งนี้มันไม่มีสะพานแล้วนะ เมื่อก่อนมันมีสะพานตรงนี้ใช่ไหม สะพานไม้นะฮะสะพานไม้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เขาถมกรุงลงกาแล้ว มีหนุมานมา เอาพญาลิงมาถมกรุงลงกาทำเส้นทางเข้าหมู่บ้านทำเส้นทางเข้าหนองละเซซันเรียบร้อย สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของหนองละเซซันเลยคืออะไรรู้ไหม รู้ไหมเพื่อน ตลอดเวลา50 ปีนะฮะที่ผมเกิดมาเนี่ยสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของหนองละเซซันเคย ไปรษณีย์ <laughs> อาคารไปรษณีย์โอ้โหมาถึงปั๊บจำได้เลยไปรษณีย์ยังอยู่ที่เดิม ยังเหมือนเดิมบ้านเรือนบ้านอื่นเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะฮะส่วนถนนปลายจอมสักครู่นี้มากับเพื่อนผมเจ้าศักดิ์เจียมรำ เป็นเพื่อนเรียกว่าเป็นมือปืนผมนะเด็กเลยฮะเขาจะเป็นผู้พิทักษ์ผมตัวใหญ่ๆนะฮะ ชอบเป็นมือปืนให้ผมนะฮะเพราะว่าผมเป็นตัวน้อยๆฮะเจ้าศักดิ์ก็จะมาบอกว่าเฮ้ยถนนสายนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะถนนไปจอมไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ100 ปีหรือว่ามันน่าจะเป็นตลาดอนุรักษ์แล้วล่ะนะครับนี่คือความประทับใจตั้งแต่วัยเด็กเลยนะฮะเจ้าอุ๋งเนี่ยฮะผมเคยดูหนังแล้วร้องไห้ดูหนังสนุกแล้วร้องไห้แล้วโทรมาหาเจ้าอุ๋ง หนังเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ก็หนังเรื่องแฟนฉันไง หนังเรื่องแฟนฉันนี่ทำไมผมคิดถึงเจ้าอุ๋งมากเลยเป็นเหมือนไอ้แจ็คมากเลยฮะ นะฉะนั้นชีวิตของพวกผมครูต้อยนะฮะที่จะมาเป่าแตรนะฮะเล่น เรียกว่า แซกโซโฟน เราแตรแซกโซโฟนแห่งานศพแห่แตรนะฮะก็จะมีนี่แหละฮะนี่แหละฮะมาช่วยกันบรรเลงเพลงงานศพอยู่บริเวณย่านนี้นะฮะส่วนเสนอก็จะเป็นคนที่โอ้พูดน้อยฮะเป็นคนพูดน้อยฮะช่างฟิตผมนะช่างเครื่องผมนะฮะช่างเครื่องบินเมื่อก่อนอยู่เฮลิคอปเตอร์นะมาอยู่เมื่อก่อนนี่เป็นตำรวจนะที่พูดเนี่ย เป็นนายตำรวจนะครับที่พูดหน้าต่างเนี่ยเป็นตำรวจ กองบินตำรวจ กองบินตำรวจที่อยู่ที่รามอินทราแล้วลาออกมา ทำงานช่างเครื่องบินเท่ไหมล่ะเพื่อนดังแหยมแต่ละคนนี่อยู่ไหนอยู่ปภนะฮะอยู่ปภป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะมีประสบการณ์กับผมมากมายนะตอนนั้นไปอยู่ที่กรม เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมขายเพื่อนหน่อยได้ไหม ไหนๆขายเจ้าอุ๋งก่อนแล้วกัน ปรากฏว่า ไป กินเหล้ากันที่ช่องเจ็ดหลังช่องเจ็ดก็มี ก็กินเหล้าดึกฮะแล้วก็ห้ามกลับบ้าน ห้ามกลับบ้านเอาไงฮะก็ขับรถไปนอนในโรงแรมม่านรูดด้วยกันสองคน สองคนตอนเขาเปิดม่านไอ้นั่นก็ตกใจแล้วนะ ไอ้ เด็กบริการก็ตกใจแล้วแต่ปรากฏว่าเช้ามายิ่งตกใจยิ่งกว่านั้นอีกเพราะเนื่องจากว่าเราไปด้วยฉุกเฉิน ก็เลยไม่มีอุปกรณ์อาบน้ำ แปรงสีฟันสบู่หรืออะไรที่อุปกรณ์นั้นผมก็ออกไปซื้อ คนหน้าตาดีๆอย่างผมเนี่ยออกไปซื้อมันก็แอบดูใหญ่เลยนะแอบอุ้ยมันเป็นอะไรกันสองคนนี้เปล่าแหมมันรักกันจริงเหลือเกินนะแล้วเราพอเสร็จสับสัก3 โมงเช้าเราก็กลับมามันมองผมแบบค้อนๆว่ะ ตกลงเองทำอะไรข้าป่ะ ไม่ได้ทำนะฮะโอเคครับส่วนหัวหน้าเสนอนะครับอยู่ด้วยกันตลอดฮะอยู่ที่ไหนรู้ไหม ไปอยู่วัดยานาวา ไอ้บ้านี่ โอ้โห ไปอยู่กับว่าหลวงพ่อ เวลาผมหิวข้าวนะ หิวข้าวตอนเรียนประสานมิตรหิวข้าวอ่ะเกิดมาก็ต้องกินข้าวกันทุกคนมี เงินอยู่5 บาทเนี่ยต้องไปหาเขา ไปหนึ่งกว่าจะ ต้องไปล้าง บาตรก่อนนะไปทำงานแทนเขานะเขาเป็นหัวหน้านะ แล้วเราก็สนุกกันกับหลวงอยู่บนกุฏิ นะหลวงพ่อรองเจ้าคณะนะครับสาธุตอนนี้ปัจจุบันนี้ท่านได้มรณภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เล่นกันอยู่ข้างบนแกก็ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหรับรองฮะเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเป็นเด็กวัดเหมือนกันนะนี่เด็กวัดนะเนี่ย
เชิญชวนเขาบริจาคบ้างก็ได้นะ
ถึงบอก นะ
เชิญชวนเขาบริจาคบ้างก็ได้นะ
<laughs> นี่แหละครับนะ คือชีวิตของพวกเราของเพื่อนๆที่อยู่ฟากนู้นฟากนี้นะฮะแม่เล่าก็ไม่หมดนะครับด้วยความปลื้มปิตินะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สาวที่นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะพี่สาวผมน่ารักมากฮะพี่ตุ๋มอยู่ฝั่งนู้นนะฮะพี่ใหญ่เรียกว่าดูแลผมมาแต่เด็กนะฮะแต่น้อยๆเลยฮะฉะนั้นหลักน้อยคนที่มันเด้งเต้อาแง้มนูสระนานอาแง้มนูสระตะลุง ผมก็บอกตลอดว่าผมคนประคนใช้นูตะลุงเองนะผมอาจจะพูดสำเนียงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่เพื่อนๆก็ชอบมาล้อผมนะฮะชอบให้ผมพูดภาษาเขมรผมก็พูดได้บ้าง นะฮะเพื่อนเขาก็จะขำๆผมไม่เป็นไรมันก็เอ้ยเต้ผมก็ จะชอบคุยชอบพูดภาษาเขมรเวลาผมอยู่กรุงเทพรู้ไหมผมเท่กว่าเพื่อนเลยนะเพราะอะไรเวลาผมพูดภาษาเขมรเนี่ยมันทำให้ผมเหมือนมีความรู้ภาษาเขมรมากเลยเนาะเพราะเพื่อนผมมีแต่คนไทยไงฮะมีแต่คนไทยปรากฏว่าเวลาผมพูดภาษาเขมรอะไรนิดๆหน่อยๆนี่แหมมันเสบอมากเลยฮะมันเท่มากเลยฮะมันถึงกับว่าแหมไอ้แหงมนี่มันเก่งภาษาเขมรแจ๊นักที่จริงไม่ใช่ฮะผมโทรมาถามครูต้อยบ่อยนะฮะอย่างเช่นคำว่า จุงกะนี่แปลว่าอะไรครูต้อย แล้วซัวซะเดอร์นี่แปลว่าอะไรอะนะผมก็แอบโทรมาถามเพื่อนผมแล้วผมก็ ตอบแหล่งข่าวไปแม่หล่อมากนี่คือชีวิตที่คลุกคลีกันมาจนครึ่งคนแล้วนะเลข5กันหมดทุกคนแล้วนะฮะดูหน้าตาเพื่อนแต่ละคนบางทีก็มาสะกิดสะเกาแนะนำกันนะฮะอยู่ตรงนู้นนะอาจารย์ดัวก็อยู่นู้นโอ้เพื่อนอีกหลายคนนะครับและได้อบอุ่นได้เจอน้องนุ่งหลายคนนะครับ ทักทายในเฟซบ้างทักทายอะไรบ้างนะครับก็ขอให้งานนี้นะครับมีความสุขนะครับมาด้วยความอบอุ่นใจได้เข้าไปกราบ หลวงปู่ผาดนะครับที่บ้านกรวดได้กราบไปเข้าเรียนเชิญท่านนายอำเภอแกไปเดินแบบนะฮะที่ผ้าไหมที่บุรีรัมย์ได้เรียนเชิญท่านสารวัตรแล้วก็เรียนเชิญท่านนายกเมืองประโคนชัยด้วยอ่ะช่วงนี้ไม่ขอ คั่นเวลานะครับอ่ะขอยกภาระนี้ให้กับโฆษกอุ๋งต่อครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณท่านประธานธนิกและก็ป๋าแหงมของเรามากๆนะครับจริงๆแล้วป๋าแหงมมีเรื่องพูดอีกทั้งคืนก็ไม่จบนะครับ <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะ พบกับ ศิลปินคนต่อไปนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับได้มีผู้ที่ร่วมบริจาค เงิน ช่วยเหลือเด็กยากจนอยู่หลายรายขออนุญาตแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับ ครับ ผู้ที่บริจาคเข้ามานะครับคือคุณคมสันหรือคุณต้อยวงสรศักดิ์นะครับบริจาคมา 5,000 บาทคุณนิธินาถคุณตู่เจริญสุขนะครับจังหวัดนครราชสีมา 5,000 บาทคุณจันจิรา พราวผมอ่านถูกหรือเปล่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้บริจาค 4,000 จากสวีเดนเลยนะครับเพื่อนเราไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็คุณณฤบลหรือคุณกุลหนูเติม 1,500 บาทคุณธนศักดิ์หรือคุณเทือคงพินิจนะบ้านอยู่ตรงนี้เองนะครับอันนี้ เดี๋ยวนี้ไปเป็นเจ้าของกิจการงานเหล็กอยู่ที่ระยองร่ำรวยไปแล้วครับบริจาคมา 2,000 บาทและคุณกมลพันธ์ 2,000 บาทคุณอนงปุ่นประโคนอีก 1,000 บาทขอเสียงปรบมือกับผู้บริจาคเหล่านี้ด้วยครับ ครับต่อไปนะครับเราจะได้พบกับศิลปิน สานุวัฒน์กรุ๊ปของอาจารย์ชัยสานุวัฒน์นะครับ ขอเชิญพบกับศิลปิน กุ้งนางทิติมาได้เลยครับ
นะครับ
สวัสดีครับ แต่เพียงได้เห็น ฉันเป็นต้องยิ้มหน้าบาน มือไม้มันสั่นหยิบจับอะไรไม่ถูก เธอคือนางฟ้านำพาให้ลืมความทุกข์ ประทานความสุขให้ฉันมีวันสวยงาม ดอกฟ้ามาวัด เด่นชัดคือความแตกต่าง อับจนหนทางได้หวังในใจก็พอ ก็ไม่ต้องไปคิดมากมายให้ใจมันเหี่ยวห่อ แค่เพียงอยากขอเชยชมก็สมดังใจ สุขใจแค่ไหน แม้ใครเขามองไม่ดี ไม่เจียมตัวสักที ว่าเรานี้นั้นมันต้อยต่ำดอกฟ้ามาวัด ท่องไว้ในใจทุกคำให้จดให้จำเน้นย้ำให้จำขึ้นใจความสุขของฉันนั้นมันไม่ทำร้ายใคร กลับช่วยให้ใจมาวัดมันดีขึ้นมา ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณโอ้แม่ดอกฟ้า ที่ไม่รังเกียจมาวัดอย่างฉัน เอาคนใช้เสียงดัง ดอกฟ้ามาวัด เด่นชัดคือความแตกต่าง อับจนหนทางได้หวังในใจก็พอ ก็ไม่ต้องไปคิดมากมายให้ใจมันเหี่ยวห่อ แค่เพียงอยากขอเชยชมก็สมดังใจ สุขใจแค่ไหน แม้ใครเขามองไม่ดี ไม่เจียมตัวสักที ว่าเรานี้นั้นมันต้อยต่ำ ดอกฟ้ามาวัด ท่องไว้ในใจทุกคำ ให้จด เน้นย้ำให้จำขึ้นใจความสุขของฉันนั้นมันไม่ทำร้ายใคร แต่กลับช่วยให้ใจมาวัดมันดีขึ้นมา ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณโอ้แม่ดอกฟ้า ที่ไม่รังเกียจมา วัดอย่างฉัน ที่ไม่รังเกียจมาวัดอย่างฉัน ก็เพลงนี้นี่นา ดอกฟ้า มา วัด ขอบคุณครับ ด้วยสภาพอากาศนะครับก็ทำให้ ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังงานเพลงช้าสักหนึ่งผลงานนะครับผม เพลงนี้ชื่อเพลง ใจที่เหลือนะครับผม เพื่อใจสบ้าง ผิดหวังเมื่อไร จะได้ไม่ต้องคิดมากกับเรื่องรักที่แสนจะทรมาน คิดจะคบจะรักใคร อย่าลืมเพื่อใจรักตัวเองบ้างหากรักมันไม่สมหวัง จะได้ยังพอมีใจเหลือ เพื่อเอาไว้คิด เลือกทางเดินชีวิตใหม่ ตามหาหัวใจ ที่รักจริงนั้นให้เจอ คงไม่นานเกินรอ ขอแค่เราอดทนเสมอสักวันก็คงได้เจอ คนที่จริงใจ จะนานแค่ไหนขอเพียงได้ใจของคนที่รักกันจริง ฉันจะทำทุกสิ่ง ด้วยหัวใจ แม้คืนวัน ที่ผ่านมาฉันนั้นจะเคยเสียใจ แต่ฉันก็ยังคิดได้ไม่ยึดติด และชีวิตของคนเราต้องก้าวเดินต่อ อย่ามัวท้อแม้ต้องเจ็บกับความผิดหวัง วันข้างหน้านั้นยังมี คนที่ดีและจริงใจที่พร้อมจะเดินก้าวไป กับเรา
เอาคนโสดมีไหมครับคนโสดเสียงดังคนโสดเสียงดัง โสดทั้งงานนะครับค่ำคืนนี้
จะนานแค่ไหนขอเพียงได้ใจ ของคนที่รักกันจริง ฉันจะทำทุกสิ่ง ด้วยหัวใจ แม้คืนวัน ที่ผ่านมาฉันนั้นจะเคยเสียใจ แต่ฉันก็ยังคิดได้ไม่ยึดติด และชีวิตของคนเราต้องก้าวเดินต่อ อย่ามัวท้อแม้ต้องเจ็บกับความผิดหวัง วันข้างหน้า นั้นยังมี คนที่ดีและจริงใจ ที่พร้อมจะเดินก้าวไป กับเรา วันข้างหน้า นั้นยังมี คนที่ดีและจริงใจ ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างเรา ตลอดไป
ขอบคุณครับผมก็อากาศหนาวเย็นมากนะครับ